สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Vishnu Pipe Mentality นะครับ วันนี้ก็มากับ number 029 นะครับ ตัวนี้เป็นไปทรง Canadian นะแต่ใหญ่มากนะ ยาวมากนะยาวประมาณนี้ ก็ วันนี้ก็ ทำชิ้นงานเสร็จละ ก็อยากจะมา present ใน ความพิเศษของวิษณุกันนะครับ กับ เผื่อว่าให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นคุณค่าแก่ ท่านเจ้าของไปตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ไปตัวนี้ออกแบบมา แบบเรียบหรูแล้วก็ symmetry มากเลยนะครับ เพราะว่า งานของ ตัวเนี้ยก็คือจะเน้นในความสมส่วนนะครับ สมส่วนทุกมุมนะฮะ ดูยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยโฟกัส เพราะว่ามันเพิ่งเรียบอยู่นะ ประมาณนี้ ก็วิธีดูง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 ไปที่ผมทำหรือไปทรงกลมทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยตัวทรง shank เนี่ย ตรง shank ต่อกับแก้มโบฝั่งเนี้ย มันจะไม่ค่อยกลมนะฮะ มันจะป้านไปหรือตัดไป อันเนี้ยมันจะเป็นความยากในการตะไบนะอันนี้ก็เป็นความท้าทายหนึ่งของคนทำนะว่าจะสามารถเลี้ยงขอบแก้มเนี่ยให้ได้มากเท่าไหร่ ส่วน อีกส่วนหนึ่งคือระยะ curve จากแก้มเนี่ย ขึ้น ไปตรงกลางโบนะฮะความ curve เนี่ย ความ curve เวลาผมเช็คนี่ผมก็จะเช็คกับแสงอย่างนี้เนาะ เห็นไหม ปึ๊บ เนี่ย ก็คือให้ ความโค้งมันเฉลี่ยเท่ากันนะครับ นะ ประมาณนี้คืออันนี้คือวิธีเช็คนะครับในโบที่จะให้มัน ค่อนข้างกลมนะเพราะว่า ตัวเนี้ย มันเป็น จริงๆแล้วมันเป็นทรงรีแบบนี้นะครับ แต่ว่า เราต้องการโชว์ลายไม้ฝั่งนี้ นะมันสวยมากแล้วก็ไม้มันใหญ่ไม่พอมันก็เลยออกมาเป็นทรงรี คราวนี้เสน่ห์ของทรงรีก็คือว่าการที่เราจะต้อง ทำ curve ตรงนี้นะฮะมาอย่างนี้ ให้ทำยังไงก็ได้ให้มันค่อนข้างสมส่วนที่สุดนะครับ เพราะเวลาจับถือเนี่ย มันจะได้ไม่บาดนิ้วในช่วงเหลี่ยมประมาณนี้นะฮะ ประมาณนั้นนี่คือ concept นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะ ออกแบบช่วงโค้งตรงนี้ทุกผิวสัมผัสเนี่ยฮะ ปึ๊บตรงนี้นะฮะมันต้อง เนียนฮะ ตัวนี้ก็ ดูจากรูปแล้วกันฮะด้านข้างเนี่ย มันก็เนียนมากเลยนะครับเวลาเพื่อนๆเช็คไปให้เช็คแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำผมเชื่อเลย ไปทั่วๆไปนี่ 90% มีแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมก็วัดฝีมือกับงานพวกนี้มาเยอะมาก เราหาไปสวยๆได้ยากแล้ว ที่สำคัญก็คือว่าความ symmetry นะฮะก็คือว่า ตรงนี้ นะฮะขอบนี้และขอบนี้นะครับก็ เราก็ต้องเช็คก่อนอ่ะด้านหน้า ตรงกันไหมนะ ประมาณนี้ เราต้องมาเช็คกันนะด้วยแสงนี่แหละ ด้วยแสง โอเค อันนี้ก็โอเคตรงเนาะ แล้วก็ ฝั่งก้นเป็นไง มาเช็คดูนะ ก็โอเคนะ ก็คือหมายความว่ามันเท่ากันทั้งระนาบนี้และก็ระนาบนี้นะฮะ ต่อไปดูข้างหน้า เป็นไง นะ เห็นไหม ก็ไข่ฝั่งนี้หรือกับฝั่งนี้นะ เท่ากันนะฮะ แล้วก็ที่ ยากที่สุดนะสำหรับ การทำไปก็คือว่า ตำแหน่งแก้มสองฝั่งเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะไม่เท่ากันนะครับแก้มนะ อ่ะส่องชัดๆกัน จัดไฟก็ไม่ค่อยง่ายกันอ่ะเดี๋ยวจัดไฟใหม่ ควาย ชัดไหมมีตกเงาอีกดูยากหน่อยอ่ะเอาเป็นไรแบบเดิมแล้วกัน เป็นแก้มฝั่งนี้นะครับก็คือมันก็จะคือเป็นในแก้มส่วนฝั่งนี้แหละนะ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เวลาเราเช็คเนี่ยก็คือว่าเราคว่ำไปดู มันจะเป็นแก้มฝั่งนี้นะก็คืออยู่จุดนี้ กับแก้มจุดนี้มันก็จะอยู่จุดนี้นะ สองฝั่งเท่ากันไหมเวลาเราเช็คไปเราก็ยกขึ้นมาครับ ปึ๊บ ในทรงตรงๆนะมันเช็คง่ายหรือทรงอื่นก็ได้ยกขึ้นมาแล้วดูแก้มสองฝั่งนี้นะ เดี๋ยวนะเอาแสงเท่ากัน จะได้ดูง่ายๆนะ ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆก็ พลิกมันลงไปก้มมันลงไปนะ ก้มมันลงไปหมายความว่าจากแก้มตำแหน่งนี้นะฮะ พอก้มลงไปปุ๊บมันจะเห็นผิวตรงนี้ก็คือแก้มตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะเช็คดูได้ว่างานไปของเรามันเท่ากันไหมนะ ประมาณนี้ เห็นไหม กล้องแล้วก็มาค่อยโฟกัสด้วยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นมานะ ดูที่ขอบก้นตรงนี้นะ ว่ามันสมส่วนไหมเนี่ยให้ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆพลิกลงไป ดูที่ขอบนะดูที่ขอบ ประมาณนี้ นี่คือแก้มด้านนี้ ว่าสองฝั่งเท่ากันไหมนะ ส่วนด้านบนก็คือแก้มฝั่งนี้และแก้มฝั่งนี้แล้วก็ดูขอบที่ตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม อยู่ข้างปุ๊บแล้วก้มลงไป เห็นไหม ก็จะเท่ากันอย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะวิธีเช็คแก้มนะ ส่วนใหญ่ไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่ากันฝั่งซ้ายแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพราะว่า มือเรามันถนัดไม่เท่ากัน วิธีทำอย่างนี้ <laughs> ยากมากนะครับมัน รับรองได้ว่า สัก 0.5% ใน 100% เนี่ยจะเจอเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าการทำต้องพิถีพิถันมากเพราะว่ามันเรียบนะครับอันนี้เป็น งานที่พวก ระดับ master ทำกันนะครับเป็นพวก ไปเขาเรียกไปวัดฝีมือวัดพลังนะครับเหมือนว่าคุณต้องผ่านในคลาสนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เมืองนอกที่เพื่อนเพื่อนผมไปดูงานอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าไอ้ทรงแบบเนี้ยจะทำยากมากกว่าทรงปกติเพราะมันเรียบนะครับเพราะมันเรียบ แล้วอีกอย่างหนึ่งของไปที่มี shank นะฮะ เนี่ยนะมี shank ตรงๆออกไปอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันไม่ตรงครับมันก็จะเป็นคลื่นมันหลุมกลางบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะที่ตรงคอแบบนี้นะฮะตรงคอจุดนี้กับตรงคอตรงนี้นะครับ ตรงคอฝั่งนี้ มันจะบุ่มลงไปครับเพราะว่า เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะมาแชงมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมาจัดการระหว่างแชงกับผิวโบ ซึ่งตรงนี้ถ้าตะไบไม่ได้วางแผนและไม่มีฝีมือจริงๆประมาณ 70% นะไปดูได้เลยนะคาสเตโลก็เป็นนะหลายตัวเหมือนกันที่ผมเห็นดูงานเนี่ย ไอตัว รอย shank กับโบเนี่ยมันจะบุบลงไปมันจะไม่เรียบนะเขาไม่ได้ตั้งใจทำนะแต่ว่า มันเป็นการ เขาไม่ได้ตั้งใจทำเป็นการไม่ตั้งใจมากว่ามันเลยเป็นแบบนั้นนะขอบตรงนี้ เนี่ยนะมันจะบุ๋มลงไปนะถ้าสำหรับไปที่แบบว่าไปโรงงานไปแบบไปตลาดทั่วๆไปเพราะว่ามันทำยากมากที่จะให้มันตรงนะครับ นี่ อันนี้ก็คือแบบ ตรงเข้าไปในขอบเลยประมาณนี้ก็จะดูยากหน่อย ก็ มาอธิบายงานให้เพื่อนๆฟังนะเผื่อว่าใครก็ตามไปเจอไปที่ แบรนด์หายไปแล้วแต่ว่าจับขึ้นมาเนี่ยแล้วมัน symmetry มากๆเลยนะสองฝั่งงานแบบเนียบมากตรงมากนะ ตกแสงเงาได้แบบว่าดีมากอะไรเงี้ย ซื้อได้เลยนะเพราะว่ามันหายากนะมันทำไม่ได้ง่ายๆเนี่ยเวลาผมเช็คเนี่ย ระนาบผิวเห็นไหม ระนาบโค้งเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน เวลาเช็คกระแสงมันจะไม่เป็นคลื่นนะ ถ้าเงาเงาก็จะเห็นชัดกว่านี้ นะประมาณนี้ เวลาเช็คก็เช็คแสงเดียวนะ เห็นไหมปึ๊บ เวลาเช็คก็เช็คนี้ ก็ดูกับแสงประมาณนี้เวลาเช็คงานนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นผิวที่เราทำ เรียกว่า ผิวระหว่างฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะฮะมันเรียบเนียนนะมันเรียบเนียนนะ เวลาเราหมุนโบนะครับดูสังเกตขอบตัวนี้นะครับมันจะไม่มีสะดุดมันจะเนียน นะจากกลมเป็นรีนะไปดูนะปึ๊บเห็นไหม มันจะไม่มีสะดุดที่ขอบเลยนะเพราะผิวมันเรียบมาก นะด้านข้าง จากด้านข้างไปด้านตรง ประมาณนี้โอเค นี่ก็ มาเช็คพันงานนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าขั้นละเอียดเข้าไปแล้วมันก็จะเริ่มเช็คยากเราต้องเช็คตอนที่เพิ่งขัดหมาดๆเสร็จนะถ้าลงสีอะไรแล้วจะดูยากแล้วก็ เวลาเราทำเสร็จเราก็ลูบเช็คดูครับเช็คผิวแต่ไม่ต้องเช็คละเพราะเราเช็คจากแสงแล้วมันไม่มีขรุขระนะแล้วส่วน ไปทั่วๆไปเนี่ยถ้ามันเป็นไปเล็กอาจจะดูไม่รู้ถ้าเป็นไปใหญ่เนี่ยลูบเอานิ้วลูบมันจะมีสะดุดมีคลื่นมีอะไรเนี่ยนะก็คือว่าเขาเก็บพื้นผิวไม่ดีนะอันนี้ก็คือเราทำเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งเช็ค มีคลื่นไหมมีคลื่นตรงไหนไหมเราต้องนั่งเช็ค นะ ผิวนี้เป็นอะไรที่เล่นยากมากนะครับกับงานเรียบๆแบบนี้นะโอเค วันนี้ก็มาเช็คผลงานกันนะครับเดี๋ยวลงสีเสร็จแล้วจะวาวแค่ไหนเรามาติดตามผลงานกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานผมแล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ VishnuPipeMentality วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ